กระบะพันแก่งต้องยกให้กับนาวาร่าเท่านั้นนะคะ วันนี้ใบบัวจัดให้เลยกับตัว SPORTECH นะคะ หล่อๆแบบนี้เข้างวดแค่หกพันเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่
อันนี้ใช่ร้านที่พี่นัท ผิดไหมเนี่ยชาฟ้าผิด
เดือน อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวใบบัวพาชมเลย
ชาเขียว
สีนี้นะคะเป็นสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ สี Night Blue นะคะ สีสวยมากนะพี่นะ เป็นสีหายากสีพิเศษนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็น Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า อี แอล Caliber Cab SPORTECH ปีสองพันสิบเจ็ดนะคะ
มันเป็นหวานแบบ หวานแบบว่าไม่หวานไม่ได้มันเป็นหวานสาม
ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โล ค่าตัวสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่จ๋า ถือว่าถูกมากเลยนะ แล้วรถนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยนะ รถป้ายแดงมือเดียวด้วยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวใบบัวพาชมฟังก์ชันเลยดีกว่านะคะ คันนี้มาพร้อมกับนะคะ ตานิสสันโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลย รถมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ จะเป็นหน้าตารางรังผึ้งนะคะ ตัดกับโครเมียม ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ให้นะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก็เห็นพร้อมกันวันนี้แหละพี่จ๋าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ด้านหน้านะเหมือนจะมีสเกิร์ตมาให้นะคะ เป็นตัวสูงจะมีบันไดให้นะ ล้อนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ อ่านว่าอะไรคันที่เหรอ คอนทรี เออ คอนทรี อะ เออเพนครันชี่ X Series ยาง สองห้าห้าทับหกสิบ คันนี้ได้ขอบ สิบแปด ไปนะจ๊ะ กระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ มีคิ้วกันสาดให้เป็นตัวแคปเปิดได้นะพี่นะ ก็นะคะจะมีปุ่มล็อกรถอัตโนมัติอยู่ตรงนี้ด้วยนะ สวยสวยมากนะคะ แผ่นเพจอยู่ด้านนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะ แล้วก็มาดูกันว่าไมล์สองหมื่นจริงไหมนะคะ อ่ะดูเลย ไมล์นะคะ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร พวงมาลัย multifunction นะ มีปุ่มโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงนะจ๊ะพี่ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด โอ้ หก สปีดนะจ๊ะ มีหน้าจอให้นะคะ มีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะ ด้านบนนี้นะคะ เป็นยังไง ออกไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนงวด หกพัน ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ พี่มาดูความพิเศษของเบาะนะ เออ เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งสอง ทั้งสองฝั่งเลยนะ โอ้ ด้านหลังก็เป็นหนังอีกด้วยนะคะ เบาะนะ สีดำตัดกับสีอะไรนี่ สีครีมเหรอ ออกครีมครีมละกันเนาะ เออ น่าจะครีมเทาเทาขี้ม้าอะ
เทาเทา
อันนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless ปุ่ม push start แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า คันนี้กระจกมองข้างปรับข้างเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้ามีการเจิมจากเจ้าของเดิมมาเล็กน้อยนะ แล้วก็อันนี้คือ อันนี้คืออะไร อันนี้โหมดอะไรนะคะ ขอความรู้หน่อยนะ ใครที่เป็นสาวกนะคะนิสสันนาวาร่านะ ขออนุญาตสอบถาม เอฟ ซี เลยละกันว่าอันนี้เขาฟังก์ชันอะไรเอาไว้ใช้อะไรเนาะ บัวบัวก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ อันไหนไม่รู้ก็แจ้งไม่รู้นะจ๊ะพี่จ๋า เรามารีวิวความสวยของรถให้ดูว่าเนี่ย เราขายรถเข้าใหม่นะ สภาพป้ายแดงมือเดียวนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่นัท
รับประกันนะคะ ตัวรถเดิมนะคะ ไม่มีการทำทรงทำสีมา นี่นะคะ เม็ดอาร์คนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่มีการอะไรนะ ต่อต่อเลขคัสซี่ ต่อต่อเลขเจ้าถังนะคะ สับตาเป็นแคปเปิดได้ น็อตไม่ขยับแบบนี้เลยนะจ๊ะนาวาร่าเนี่ยเขาจะมีแอร์หลังให้นะคะบล็อกแม่แรงไม่มีเดี๋ยวใบบัวหาใส่ให้ก่อนออกนะนี่ไม่ห่วงฟังก์ชันเลยพี่จ๋านะคะมีแอร์ลงแอร์หลังให้พร้อมเลยนะคะสวยมากคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนท่อเดิมโรงงานนะจ๊ะพี่จ๋า มา นี่นะคะมี roll bar ให้ด้านหลังด้วยนะคะมีคำว่า SPORTECH ติดมาด้วยนะคะเป็นตัว Calibre นะคะซุ้มล้อตีโป่งมาเรียบร้อยแล้วนะรอรอรอแล้วเอาการเลยนะคะสำหรับสีอะไรนะ Night Blue เนาะมีกล้องถอยให้นะคะคันนี้มือใหม่หัดขับสติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้หมดเลยนะคะพี่จ๋าด้านหลังก็มีกันชนท้ายหล่อแบบนี้เลยนะคะอ่ะป๊าบ
ก็เขาบอกมาตอนแรกเขาจะให้ห้าหมื่นแล้วทีนี้จ๋าก็เลยบอกว่า
แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะจ๊ะอันไหนที่มันใช้ไม่ได้นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเดี๋ยวเราเช็คให้นะคะพี่จ๋า
พี่ให้พี่ให้ได้นี้ แล้วพี่ก็ห้ามมาบอกนะว่าไม่ได้นู่นนี่นั่น
นะคะอ่ะ ดูรอบคันกันเลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนพี่งวด
นี่ก็เลยไม่ได้ความ
หกพัน กับกระบะพันแกร่งนะหารถกลับบ้านปีใหม่ต้องรีบจองตอนนี้นะคะเพราะเดี๋ยวไฟแนนซ์จะหยุดยาวแล้วนะพี่จ๋าอันนี้เดือนธันวาแล้วเนาะ นี่นะคะ
ราคารถมันก็ถูก
โอ้โหแน่นมาก
สี่แสน
แน่นสุดๆไปเลยเม็ดอาร์คนะคะคมชัดลึกแบบนี้เลยจ้านะคะเดี๋ยวพาดูคู่มือหน่อยอยู่ไหมอ่ะไม่เห็นนะคันนี้คู่มือไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะเพราะว่าออกรถกับร้านเราไปเนี่ยทางร้านก็มีรับประกันเครื่องกับเกียร์นะคะสองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรเด้อ มาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะด้านนู้นจะมีเบรก เอ บี เอส นะพี่แบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้นะคะแผ่นกันความร้อนอยู่นะจ้าคันนี้สวยเลยนะคะเครื่องนิ่งๆนะคะคันหน้าเดิมๆนะ อ่ะก็นะคะสติกเกอร์มอกตรงฝากระโปรงอยู่ครบนะจ๊ะ อ่ะ ใครสนใจอยากจับอยากจองอยากจะเป็นเจ้าของนะคะเบอร์โทรปักหมุดให้แล้วด้านล่างต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนจ้า